dogsofootball อัปเดตตลาดซื้อขาย แมนยูยื่นซื้อเอ็มเบโม นูนเยส เปิดไฟเขียวซบนาโปลี สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับ dogsofootball กับการอัปเดตข่าวเด่นตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้มีหลายดีลที่น่าสนใจ ทั้งความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นซื้อเป้าหมายหลังอีกครั้ง และข่าวขาออกของลิเวอร์พูลรวมถึงข่าว Official และดีลอื่น ๆ ที่น่าติดตาม เราไปดูกันเลยครับ Official ปิดดีลคริสตัลพาเลสคว้าตัววอลเตอร์ เบนิเตส ผู้รักษาประตูชาวอาร์เจนไทน์ที่กำลังจะหมดสัญญากับ พี เอส วี ไอโฮเฟนสิ้นเดือนนี้แบบไร้ค่าตัวครับ นูนเยสเปิดไฟเขียวซบนาโปลีแล้วครับ ดาวินนูนเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยของลิเวอร์พูลเปิดไฟเขียวพร้อมย้ายไปนาโปลีแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องการเงิน ซึ่งหงแดงหวังทำเงินไม่น้อยจากการขายแข้งรายนี้ ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันครับ และอีกหนึ่งข่าวสำคัญครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศส ที่เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ได้ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นเข้ามา ซึ่งนั่นทำให้หงแดงมีความเสี่ยงที่จะเสียปราการหลังร่างใหญ่วัย ยี่สิบหก ปี ไปแบบฟรี ๆ ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกแล้วที่จะเอาไบรอัน เอมเบโมกองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดให้ได้ โดยล่าสุดมีการยื่นซื้ออีกรอบ พร้อมเพิ่มวงเงินเป็นสูงกว่า หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ที่ถูกยื่นไปตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เอ็มเบโมสนใจแมนยู เอ็มเบโมยังคงมองปีศาจแดงเป็นตัวเลือกแรก ขณะที่รูเบน อโมริม กุนซือแมนยูไนเต็ดก็มองดาวเตะทีมชาติแคเมรูนวัย ยี่สิบห้า ปี เป็นหนึ่งในแข้งเป้าหมายหลักของทีมครับ เมาท์ไม่ย้าย ถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือออกมา แต่เมสันเมาท์กองกลางดาวดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกโยงกับแอสตันวิลล่าไม่มีแผนการที่จะเก็บข้าวของอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดครับ ขณะที่จูเอาปาลินยากองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสที่ระยะหลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะอยู่พิสูจน์ตัวเอง และแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในทัพเสือใต้ต่อไป แต่ก็ไม่ปิดโอกาสย้ายทีมแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่มีเข้ามา ไอปืนใหญ่เข้าร่วมวงละตัวบรัดลีย์ บาโกลา ปีกทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมง แต่คาดว่าดาวเตะจอมพลิ้ววัย ยี่สิบสอง ปี ไม่มีแผนการที่จะอำลาถิ่นปาร์คเดแปรงส์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดครับ ไก่เดือทองบรรลุข้อตกลงกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวโคตะทาคาอิ เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบ ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร ที่ราคา ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ บาเยิร์นมิวนิกหันกลับมาล่าตัวเจมี่ กิฟเทนส์ปีกดาวรุ่นคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกรอบ โดยการเจรจาครั้งใหม่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ระหว่างมักซ์เอเบิลผู้อำนวยการกีฬาเสือใต้ และเอเย่นต์ของดาวเตะชาวอังกฤษวัย ยี่สิบ ปีครับ ส่วนเสือเหลืองตั้งค่าหัวนักเตะไว้ที่ หกสิบห้า ยูโร หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท รวม add-ons เรียบร้อย อย่างไรก็ตามคิทเทนส์ยังคงต้องการย้ายไปเชลซีครับ แต่ข้อเสนอล่าสุดที่สิงห์บลูยื่นซื้ออยู่ที่ สามสิบห้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาท บวก add-ons ยี่สิบ ยูโร หรือประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งยังไม่ตรงตามความต้องการของดอร์ทมุนด์ครับ นี่คือทั้งหมดของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ คุณผู้ชมคิดว่าดีลไหนน่าจับตาที่สุด และจะมีใครย้ายทีมตามข่าวบ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DOGSO Football เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ